สะใภ้เศรษฐี ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีผู้มีทรัพย์สมบัติมากมายคนหนึ่งในเมืองปาราณสี เขามีลูกชายคนเดียว เป็นที่รักของเขาอย่างยิ่ง และครั้นลูกชายเติบโต มีวัยพอสมควรที่จะปลูกฝังเป็นฝั่งเป็นฝาได้ เขาก็ตระเตรียมการเลือกหาหญิงสาวผู้จะมาเป็นศรีสะใภ้ โดยใช้วิธีให้บ่าวไพร่ เที่ยวตีฆ้องร้องป่าวประกาศไปทั่วทุกตำบล ให้คนทั้งหลายทราบ และส่งลูกสาวของตนมาให้เขาคัดเลือกด้วยตนเองโดยพร้อมหน้าพร้อมตากัน ในการนี้ได้มีผู้สนใจปรารถนาสมบัติของเศรษฐีและส่งลูกสาวมาแข่งขันชิงตำแหน่งลูกสะใภ้เศรษฐีมากราย ขณะเดียวกัน เศรษฐีก็สั่งบ่าวไพร่ให้จัดการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ครั้นแล้วแทนที่จะเลือกเอาคนสวยที่สุดจากจำนวนนี้มาเป็นศรีสะใภ้ของท่าน ดังที่คนอื่นเขาเลือกกัน เศรษฐีกลับเรียกหญิงสาวพวกนี้ออกมาสัมภาษณ์ทีละคน โดยตั้งปัญหาถามขึ้นว่า เรามีปลาอยู่ตัวหนึ่ง ทำอย่างไรจึงจะกินได้ตลอดปี สาวงามพวกนั้น คนแล้วคนเล่า พอได้ยินคำถามต่างก็ยิ้มกริ่ม เพราะเห็นว่าง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเสียอีก พากันตอบว่า เราจะทำปลาเค็มไว้สิเจ้าคะ เราจะทำปลาร้าไว้สิเจ้าคะ แต่ละคนแน่ใจว่าตนเองตอบถูก เพราะถึงยังไงปลานั้น ถ้าไม่ทำอย่างที่ว่าไว้ก็ไม่มีทางที่จะกินได้ตลอดปี แต่จนแล้วจนรอดเศรษฐีกลับส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่า เสียใจ ไม่ถูกเลยสักนิด เชิญเธอกลับไปได้แล้ว สาวงามพวกนั้นได้คำปฏิเสธและเชิญให้กลับบ้าน เช่นนี้รายแล้วรายเล่า จนกระทั่งเหลือรายสุดท้าย ซึ่งพอเธอผู้นั้นเดินเข้ามาใกล้ เศรษฐีก็ถามขึ้นทันทีว่า นี่แม่หนู เรามีปลาอยู่ตัวหนึ่ง ทำยังไงถึงจะกินได้ตลอดปี ครั้นได้ยินคำถามดังนั้น แทนที่เธอจะตอบในทันที กลับย้อนถามเศรษฐีว่า แล้วท่านจะเก็บปลาไว้ที่ไหนเจ้าคะ เศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างงงๆ เอ๊ะ นี่เธอย้อนถามฉันทำไม ต้องการปลาอย่างนั้นหรือ ถ้าได้ก็ดีเจ้าคะ แม่หนูจะเอามาทำไม ฉันต้องการทราบคำตอบปัญหาของฉันต่างหาก ไม่ได้บอกว่าจะให้ปลาหนูนะ แต่ข้าคิดว่าถ้าได้ของจริงมาแสดงให้ท่านดูพร้อมกับตอบปัญหาของท่านด้วย ก็จะเป็นการดีมากเจ้าคะ ถ้าท่านไม่หนักใจได้โปรดจัดการให้ข้าด้วยเถิดเจ้าคะ เอาตกลงจะเอาอย่างนั้นก็ได้ เศรษฐีหันมาสั่งคนใช้ให้นำปลาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งมาให้หญิงสาวตามความประสงค์ทันที ฝ่ายหญิงสาวผู้นั้นเมื่อได้ปลามาแล้วก็วางปลาลงตรงหน้าเศรษฐี พร้อมกับหันไปขอมีดจากคนใช้มาสับปลาออกเป็นสามท่อน เสร็จแล้วก็อธิบายให้เศรษฐีฟังว่า ท่านเจ้าคะ ปลาตัวนี้ข้าตัดออกเป็นสามท่อน ท่อนหัวข้าจะส่งไปฝากญาติบ้านเหนือ ท่อนหางเก็บไว้กินเอง ส่วนท่อนกลางจะส่งไปฝากญาติบ้านใต้ อย่างนี้ข้าเชื่อว่าปลาตัวนี้ต้องช่วยให้ข้าได้มีกินตลอดปี ตามความประสงค์ของท่านแน่ๆ เพราะญาติบ้านเหนือและญาติบ้านใต้ เมื่อได้รับของฝากแล้ว เขาจะต้องระลึกถึงข้าเป็นข้าและส่งปลามาฝากเป็นการตอบแทนเสมอ ถูกไหมเจ้าค่ะ เศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะขึ้นเสียงลั่นด้วยความชอบอกชอบใจ เออ ถูกแล้ว ถูกแม่หนู เอาละเป็นอันว่าแม่หนูตอบปัญหาฉันถูก และแม่หนูนี่แหละคือผู้ที่เหมาะสมจะเป็นลูกสะใภ้ของฉัน จากนั้นวันรุ่งขึ้น เศรษฐีก็จัดแจงพิธีวิวาห์อันใหญ่โตมโหฬารสมเกียรติ ระหว่างหญิงสาวผู้นั้นกับลูกชายของเขาขึ้นมาทันที เป็นอันว่า หญิงสาวผู้โชคดีได้เข้ามาเป็นศรีสะใภ้ของเศรษฐีด้วยความเฉลียวฉลาดของเธอ ด้วยประการฉะนี้ คติจากเรื่องนี้ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนบ้านใกล้เรือนเคียง ย่อมช่วยให้เรามีกินมีใช้ไม่อดไปตลอดทั้งปี เพราะเมื่อเรามีไมตรีต่อเขา เขาย่อมมีไมตรีตอบต่อเราเสมอ